ถามจริงว่าคืออะไร ความยั่งยืนอะ
พอเขาบอกว่าเขาเป็นมังสวิรัติเพราะว่าเขากำลังช่วยโลกอยู่
การ reuse ได้คือมันเลิศนะ
ว่าเรื่องคำว่าความยั่งยืนเนี่ยฟังดูเหมือนเป็นเป็นนามธรรมมากๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องซึ่งใกล้ตัวทุกท่าน ทุกท่านมีส่วนร่วมได้ครับ ความยั่งยืนเป็นสิ่งสำคัญทั้งกับตัวเราสังคมประเทศ และก็ทั้งโลกใบนี้นะครับ ก็อยากจะให้ท่านที่มาร่วมงานได้เอาความรู้ ที่ได้เรียนรู้จากงานนี้ไปใช้จริง
ดีแล้วที่จุฬาลองหยิบ topic นี้เรื่องความยั่งยืนมาจัดงานดูค่ะ ก็เป็นจริงๆมันเป็นเทรนด์อยู่แล้วเนาะทุกคนพูดถึงเทรนด์ความยั่งยืน sustainability กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จุฬาที่เป็นผู้นำด้วยเป็น leader ด้วยก็ดีที่หยิบ topic นี้ขึ้นมาพูดค่ะ แล้วจูนว่าพอเราเป็นผู้นำเราหยิบ topic นี้ขึ้นมา มันก็จะมีคนที่พร้อมที่จะ follow
ช่วงโควิดอะครับ เราเองก็ ต้องแบบ เหมือนอยู่กับที่อะไม่ได้ออกไปไหนอะแล้วพอเวลาออกมาเราก็อยากที่จะมาเหมือนสูดอากาศมากกว่าที่อยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมางานเนี้ยผมว่ามันครบดีเนาะคือได้จัดงานบนสนามหญ้าแล้วก็ได้เจอสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ทานอาหารที่มันดีกับสุขภาพเป็นอาหารออร์แกนิกดีต่อโลกด้วยแล้วก็ได้มีการจัดการขยะที่ดีมีน้องๆที่เป็นนิสิตเนาะแล้วก็มีคนที่คอเดียวกันหันมาสนใจแล้วก็มางานนี้กันเยอะๆอะผมว่างานนี้ตอบโจทย์
การสร้างความยั่งยืนให้โลกของเรานะครับทำได้ไม่ยากเลยครับ บางครั้งเนี่ยพอเราเห็นคำศัพท์ว่าความยั่งยืน เห็นคำศัพท์ว่า sustainability เห็นคำศัพท์ต่างๆ เหล่านี้บางครั้งเราจะรู้สึกว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ ซึ่งพอเป็นวิทยาศาสตร์ปั๊บบางคนจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยากแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับ ถ้าเราเปิดใจลองศึกษาสักหน่อยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเราสามารถร่วมกันสร้างความยั่งยืนได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่มีใจศึกษาที่หนึ่งปั๊บเราสามารถทำได้ไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนครับ อยากชวนทุกคนนะครับมาร่วมสร้างความยั่งยืนให้โลกของเรากันครับ
ผมคิดว่าในเรื่องของการพัฒนายั่งยืนไม่ได้เป็นเรื่องของคนคนเดียว เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนนะครับในการที่จะดูว่าการกระทำ action ที่เราทำในวันนี้จะส่งผลต่อคนรุ่นหน้าอย่างไรบ้าง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับในในสังคมไม่ว่าจะเป็นจุฬาหรือไม่ใช่จุฬานะครับ เป็นน้องๆนิสิตหรือเป็นอาจารย์เป็นเจ้าหน้าที่เป็นบุคคลทั่วไปเราล้วนแต่มีบทบาทในการสร้างเสริม สังคมนะครับให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนครับก็ขออนุญาตฝากขอบคุณ ผู้เข้าร่วมงานทุกๆท่านด้วยครับขอบพระคุณครับ